รอบดึกจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีเด้อค่ะ มาเด้อจ้าพี่น้องสุผู้สุคน กินตำแตงใส่กะปิ แล้วก็ผักกาดดองเนาะจ้าพี่น้องแซ่บๆ สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มาเด้อจ้าตำแตง มะม่วงหิมพานต์ แล้วก็มีผักกาดดองนำเนาะจ้า ผักกาดตำใส่กะปิค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นซิม สุดยอด แซ่บแซ่บพี่น้องจ้า ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ ลูกนอนแล้ว เว้าแฮงหลายบ่ได้จ้า ทำการบ้านส่งครูไปนำ อ่านหนังสือไปนำจ้ะพี่น้อง แล้วก็ตามเคย แล้วก็แม่ต่ายกำลังเอาอิหยังก็เอาของเสื้อผ้าหรือว่าสมุดเนาะจ้ะ ลงขายอยู่เนาะจ้ะเนาะ อยู่ในตามระบบอยู่จ้ะ ก็จะได้ทำจั่งซี้ <coughs> ไปเรื่อยๆ เก็บเงินจ้ะพี่น้อง หารายได้พิเศษจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ ยามมื้อแลงก็เฮ็ดให้มันมีประโยชน์คือกัน เทหมดโลดเนาะพี่น้อง หารายได้เสริม อิหยังเกาะภาษาอังกฤษ cucumber salad บ่ <laughs> ภาษาสวีเดนก็สิเรียกว่า gurksallad เท่านั้นแล้ว มาไปจ้าพี่น้อง ขายสมุดก็เอาสมุดที่เจ้าของเรียนมาพี่น้องมาขาย แล้วก็ เสื้อผ้าก็เสื้อผ้าของเจ้าของเองจั่งซี้นะ ที่อันใดที่เรา มันเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ที่แม่ต่ายจะขายออกเนาะจ้ะ เพราะว่า <coughs> สำหรับแม่ต่ายมันบ่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้แล้วอิหยังจั่งซี้ แล้วก็บ่ได้ใช้มานานแล้ว มีแต่ห้อยไว้ในตู้ บัดทีนี้สิ่งที่มันจำเป็นก็คือเราต้องมีข้าวมีน้ำมี ที่อยู่ที่พักอาศัยนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง นั่นคือสิ่งสำคัญในชีวิตกินจ้ะพี่น้อง แม่ต่ายก็จะเอาส่วนนั้นขายออกไปแล้วก็จะเอาเป็นรายได้ เพื่อครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ ทำเองเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง <laughs> มันก็ภูมิใจหม้องที่เรา ทำเองอะจ้ะพี่น้องค่ะ เริ่มจากศูนย์ <laughs> มาเลยจ้ะพี่น้อง หนูแซ่บพี่น้องเอ้ย ผัก ผักกาด กินจั่งใดก็บ่เบื่อ คนมักกินจั่งซี้พี่น้องมาแต่ใด ยำยากแน่เพราะมันมีถั่วนำ ให้กินแต่ตำแตงเนี่ย บุ้ย ไหลปุดไหลปุดเลยพี่น้อง กลืนอย่างเดียว บักนาวสองเปียงนี่ <coughs> หนูสิกินได้บัดนี้รอบนี้พี่น้อง เป็นคนกินบักนาวกับเปลือกมาแต่ใดพี่น้อง จั่งใดแม่ต่ายก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า จั่งใดจั่งเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย